ตอนนี้เข้าไม่ได้นะ
เข้าได้เข้าได้
อะไรกันอีกเนี่ย
อะไรพังเนี่ยอะไรพังเนี่ย
ไปเบียร์ขาด
อ๋อ
นี่หมุนหน่อยใส่ไม่ได้ โอ๊ต ใส่ไม่ได้ว่ะ
ช่างมาแล้วช่างมาแล้ว
โอ้โหสวัสดีครับ
ช่างมาพอดี
โอ้พี่ปูเอ้าโอ้โหนี่มัน YouTube ตูนนี่นะ
ใส่ไม่ได้ดูใส่พี่เลย ถือมันเสียงเหรอเท่ากันอ่ะ
เดินทางต่อเพื่อนๆวันนี้เราทริปอีสานวันแรกนะ ออกเดินทางกันมาตั้งแต่เช้านะวันนี้เพิ่งมาเจอจุดนะพอยังไม่ได้ถ่ายเลยออกจากบ้านวันนี้รีบมาก ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าได้ออกเดินทาง อ่ะวันนี้รวมพลกันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมุ่งหน้าสู่คอมมานเดอร์ซิตี้นะบุรีรัมย์นะไป โอเคเพื่อนๆวันนี้วันแรกของทริปอีสานนะครับก็เดินทางกัน วันแรกเรามุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ไปแวะงานคอมมานเดอร์ซิตี้นะครับแวะเที่ยวงานพี่น้องเราในกลุ่มคอมมานเดอร์ครับ หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ แวะบ้าน พี่เก่งบราโวเรานะครับพี่เก่งเมกันก็รวบรวมเงินกันส่วนหนึ่งนะครับซื้อโรง บริจาคคนยากไร้นะฮะก็ไปทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมเสริม ส่วนกิจกรรมหลักของทริปปีเรานี่ก็อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่ง เป็นอีกคืนหนึ่งคืนที่3นะครับ หลังจากมุกดาหารเราทำบุญกันที่โรงเรียนนะครับ วันนี้ปิดยอดบริจาคได้ที่ประมาณ 54,000 บาทนะ ก็ซื้ออุปกรณ์กลอง อุปกรณ์ดุริยางค์ พวกลูกเปตองเปตอง แล้วก็เช้ามาก็ไปเลาะของอะไรต่างๆ เราก็จะเดินทางกลับกัน
ครับ test ระบบเก่ง test ระบบครับ รายงานตัวด้วย
เริ่มได้ยินครับอยู่หลังพี่โน้ต เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนนะครับ ท
พี่โน้ตได้ยินไหมพี่โน้ต
างใหม่นะ M6 M6
ได้ยินครับได้ยินครับ ชัดเจน
ซื้อวอนะครับ เพื่อนๆใครออกทริปกันบ่อยๆก็แนะนำนะ ตัวหนึ่ง200-300ประมาณ300 บาทเองโมโตโรล่า โฆษณาให้ <laughs> แบตอึดอยู่ทริปหนึ่ง3-4-5 วันสบาย อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอกันที่บุรีรัมย์ครับวันนี้
Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องเข้ากำราบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรถที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่ได้ไพบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next trip for YouTuber, YouTuber, YouTuber อเมริกัน อเมริกันทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it. Yo! Work save money buy a car customize it. Customize it. Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it.
TNK and a card. They all sported up with sorry one. I've got a come go and the board. To make your money, buy a car, customize it.
เรา โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่ บุรีรัมย์นะครับ เพิ่งถึงที่พัก บางคนก็แยกย้ายกันไปพักอีกที่หนึ่ง แต่ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะรวมมันอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันที่สนามช้างนะครับ 5 โมงเจอกันครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ พร้อมเดินทาง เข้าสู่สนามช้างยูไนเต็ดหรือว่าสนามอะไรนะ บุรีรัมย์เหรอ วันนี้กับงาน Commander City นะครับเพื่อนๆ ทริปนี้เราเป็นทริปล่องอีสานกันนะครับ ไปทำบุญกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เลยแวะมาช่วยงานพี่ๆ Commander ด้วยนะครับ และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของทริปนี้นะครับทริปอีสานเราก็จะมีสมาชิกกลุ่มแรกที่จะได้เสื้อลูกฟูกนะครับ จากการออกเดินทางนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูหน่อย
ไม่คนแล้วคนอื่นมียูทูบเบอร์อะไรข้างๆด้วยป่ะน่ะ
อาร์มที่จะแจกนะครับเป็นอาร์ม CC หรือ MC อันนี้ยูทูบเบอร์ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนี้หัวหน้าแปะอาร์ม CC มาดูเป็นตัวอย่าง นี่คืออาร์มที่จะแจกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแจกกันที่มุกดาหารนะ วันทำกิจกรรม ใครที่ควบรถยนต์ในการออกทริปต่างๆ
ของรถยนต์
ก็จะได้ CC ถ้ามอไซค์ก็จะเป็น MC ก็จะได้ไปทั้งผู้หญิงผู้ชายครอบครัวละ2 คน
ไม่
ส่วนลูกถ้า
แม่บ้านไม่ได้ขับไม่ให้อ่ะ
เอาไม่ให้
ให้เฉพาะค
อ๋อ
นที่ขับแต่ถ้าแม่บ้านทริปต่อไปอยากขับก็คือขับปุ๊บก็ได้อาร์ม จะได้จูงใจให้แม่บ้านแม่งขับกันบ้างไง
ได้ อ๋อ รอบหน้าต้องเอารถออก2 คันแล้วหวาน
<laughs> ไม่ ให้ขับแล้วเรานั่งไว้ว่าไงสลับกันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีก
กลางคืนนับไม่นับหรอ
ฮะ
ได้กลางคืนได้ขับกลับประจำเลยนะไม่นับหรอ
ไอ้กลางคืนอันนั้นเมาไม่นับ
นี่มี CC ไม่ใช่ดิอันนี้ MC แต่ยังไม่ได้แปะเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ได้มอบเดี๋ยวไปมอบ
อยู่นี่
มุกได้
จะแปะแล้วนะ
พกมันด้วยเหรอ
โอ้โหนี่
นี่
นี่ก็คือเป็นอาร์มของคนที่ขับ ฮาร์เลย์ขับมอเตอร์ไซค์สัญชาติอเมริกันนะ ก็น่าจะมีแต่ฮาร์เลย์อินเดียนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อินเดียนมาไม่ทันพี่ออยหรอกขับเร็วเกิน
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
นี่
แล้วผมจะขี่แบบเมามันคอยดู
นี่ฮะ สนใจร่วมกลุ่ม MC นะครับทักทายกันที่ออยไซไลน์ได้นะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ รวมพลอยู่เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้ากับสนามช้างครับเพื่อนๆติดตามด้วยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ดูคืนนี้สำหรับพวกนี้เราจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปแวะบ้าน พี่เก่งบาโวนะครับพี่เก่งเมกังแล้วก็มีการทำบุญกิจกรรมเสริมนิดหน่อยมอบโลงศพ โลงแอร์โลงให้กับศพไร้ญาตินะครับแล้วก็กิจกรรมหลักเราอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ไปโรงเรียนไป ซื้อเครื่องดนตรีดุริยางค์นะครับพร้อมมอบเงินบางส่วนนะกิจกรรมหลักเราอยู่ที่โน่นเจอกันที่โน่นครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่ได้เสื้อลูกฟูกไปนักเดินทาง ล็อตแรกเราจะได้กันประมาณสัก10 คนได้นะครับ10 คนก็5 ครอบครัว นะ5 ครอบครัวตัว ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีเสื้อลูกฟูก ใส่กันเยอะเป็นกลุ่มเป็นก้อน มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนโอ้อยากซื้อเสื้อยังเลย ซื้อไม่ได้นะครับต้องมาทำกิจกรรมต้องมาอยู่ในครอบครัวเราให้เรียบร้อยก่อนมันมีกฎเกณฑ์เยอะแยะเต็มไปหมดตาม โพสต์ตามวิดีโอนะครับถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็จะรู้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปในงานเดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับ
สีล้อคันงาม สีสวยงามสดใส อยากขับไปไหนก็ไป อากาศแจ่มใสตลอดทางเสียงเพลงดังลั่น หัวใจเบิกบาน อเมริกันเรานี้เพื่อนกันตลอดไป
สวัสดีครับพี่
รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสร้างกันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน
ครับ
ไปช่วยเหลือผู้ยาก ไร แบ่งปันสิ่งของ จัดกิจกรรมสนุกนุกให้ชุมชน รถคันนี้คือสะพานเชื่อมโยงทุกคน สร้างสวรรค์สิ่งดีๆขึ้นสู่สังคม รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน รถอเมริกัน คันนี้คือเพื่อน พาเราไปสังสรรค์กันแต่สิ่งดีๆมีความรักมีความสุขมีกันและกัน ขับรถไปด้วยกันเพราะเราคืออเมริกัน